สำหรับวัสดุ ที่ใช้ในการ ทำแชมพูชีวภาพ อันที่หนึ่งคือ หัวแชมพู เอ็น เจ็ดสิบ อันที่สอง คือสารขจัดคราบ อันที่สามคือเกลือโซเดียมโซคลอไรด์ อันที่สี่น้ำหมักชีวภาพ ที่เราทำเตรียมไว้ตอนนี้อายุ ครบแล้วเราก็ต้อง และอันที่ห้าคือน้ำ สุดท้ายคือกลิ่นกลิ่นหอมที่เราต้องการว่าอยากให้ได้กลิ่นอะไรที่เป็นกลิ่นผลไม้ อ่ะอุปกรณ์ที่ใช้ในการที่จะผสมแชมพูชีวภาพ อันที่หนึ่งคือช้อนตวง ช้อนตวงนะคะ อันที่สองบีกเกอร์ บีกเกอร์นี่ เราจะใช้ใน ขนาดลิตรหนึ่งกับ ลิตรครึ่ง แล้วแต่ว่าเราจะใช้ในกับวัสดุ ตัวไหนนะคะ พาย พายเราจะใช้สองอัน อันที่หนึ่งพายเล็ก เพื่อกวน เกลือโซเดียมคลอไรด์ แล้วพายอันที่สองคืออันใหญ่ เอาไว้กวนแชมพูเพราะมีปริมาณมาก